Morgen สวัสดียามเช้าจ้าเพื่อนๆที่รักทุกๆท่านนะคะ วันนี้วันนี้ถ่ายมุมในบ้านนะคะ ให้ดู หลวงพ่อปากแดงของยายแก้วนะคะ ก็ก็คือหลวงพ่อพระสังฆจายนั่นเองนะคะ อองค์นี้ได้มาจากเพื่อนชาว ชาวเยอรมนีนะคะ เมื่อหลายปีแล้ว ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตไปเขาก็มอบ มอบพระสังฆจายองค์นี้ให้ยายแก้วนะคะ คือฝากมากับสามีให้สามีเอามาให้เนาะ ยายแก้วก็น้อมรับด้วยความเต็มใจนะคะ อาองค์นี้ยายแก้วจะไว้ในบ้านเนาะ เพราะองค์สวยนะคะ ดูสิคะยิ้มแก้มแดงเลยนะคะ ยิ้มแก้มแดงปากแดงเลยนะคะ ยิ้มแก้มแดงปากแดง นะคะยายแก้วก็จะตั้งไว้มุมบ้านนะคะ ยายแก้วก็จะตั้งไว้มุมบ้านนี่ก็มีเน้นน้อยๆสองสามองค์นะคะ มีเน้นน้อยๆสองสามองค์มี ปิดตาปิดหู ปิดปากนะคะ นะคะเน้นน้อยของยายแก้วก็มี